สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เกษตรกรบ้านทุ่งจะพาท่านมาดูแพะออกลูกนะครับ ไปชมกันเลยครับ ผมนั่งรุ้นตั้งแต่ตอนกำลังจะค่ำนะครับ จนป่านนี้ประมาณทุ่มหนึ่งครับ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ออกมาเลยนะครับ ก็ยังดีนะครับที่เขาจะออกตอนหัวค่ำ ถ้าออกตอนดึกๆก็สงสัยจะไม่ได้เห็นครับ ก็อาจจะไม่ได้ช่วย ความปลอดภัยก็จะลดลงครับสำหรับลูกแพะ ลุ้นอยู่นานก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกนะครับ สงสัยน้องเขาจะเหนื่อยเขาก็เลยนอนเบ่งนะครับ ก็นอนนอนเบ่งได้พักนึงก็จะมีเห็นขาวๆออกมานิดนึงนะครับ ที่เห็นขาวๆโผล่มาก่อนนั้นก็คือขานะครับ จะเป็นขาหน้านะครับที่ออกมาก่อน ส่วนที่สีขาวๆก็คือเล็บเขานะครับ เห็นขาโผล่มาแล้วนิดนึงก็ นึกว่าจะ ออกมา ง่ายๆครับ ก็ยังต้องลุ้น ก็ลุ้นให้ออกมาเยอะกว่านี้หน่อยนึงครับ เผื่อจะช่วยดึงได้
ออกไหม เบ่งเข้า เบ่งเข้าเบ่งเข้า ไหวบ่
พอลุ้นมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็เลย เริ่มชั่งใจนะครับว่า เอ๊ะ จะช่วยดึงเลยดีไหม มันรู้สึกว่ามันจะนานแล้วนะครับ ก็อยากให้เขาคลอดไวๆด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้อง เจ็บมาก จะได้ไม่เสียพลังงานมากนะครับ
จะออกแล้ว อ่า
ก็ผมเห็นเหมือนเขาจะออกนะครับ แต่ก็ ยังไม่ออกครับ ก็เลยต้อง อยากจะช่วยแล้ว ให้เขาเบ่งอีกรอบนี้ผมว่าผมจะ ช่วยดึงนะครับ
ออกไหม ต้องช่วยแล้วมั้ง เอาเบงสิ
ตอนดึงก็ตอนแรกยังไม่ถนัดนะครับ
เบง
พอขาเขาโผล่มานิดเดียว พอจับได้ก็ เราเราจะดึงในจังหวะที่เขาเบ่งนะครับ แม่เขาจะได้ไม่เจ็บ พอขาเขาโดนดึงออกมาแล้วก็จะติดที่ช่วงหัวนะครับ หัวก็จะติดที่ช่องคลอดเดี๋ยวผมก็จะใช้มือ บีบๆช่วงท้ายทอยนะครับ แล้วเขาก็จะหลุดออกจากช่องคลอด พอพ้นหัวแล้วก็จะ ดึงหลุดออกมาง่ายแล้วครับ แล้วก็ตามด้วย เช็ดที่ปากที่จมูกนะครับ เอาเมือกออกนะครับ
โอ้ย ปักถู
ดูจากอาการแม่เขาไม่ลุกขึ้นเลียลูกนะครับ นอนเลียก็ สงสัยจะใช้พลังงานไปเยอะจนเหนื่อยนะครับ เพราะว่าเขา เริ่มเบ่งตั้งแต่ตอนยังไม่ค่ำนะครับ จน จนลูกคลอดนี่ก็ สองทุ่มครึ่งนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับที่ท่านรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์หรือคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ